คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะหลายพื้นที่เกิดภัยพิบัติต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ป่าหรือว่าไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนนะคะทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างหนักมากเลยทีเดียวนะคะและตอนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งหน่วยงานที่ได้เข้ามาช่วยเหลือนั่นก็คือสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติค่ะที่ใช้โดรนที่ดิฉันบังคับไปตะเกียคล้ายๆแบบตะเกีย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอยากให้คุณผู้ชมนึกออกเหตุการณ์ล่าสุดก็คือที่กิ่งแก้ว
ค่ะ อืม
กับโรงงานเม็ดพลาสติกอะ
ใช่ค่ะ
ที่ไฟลุกแบบหนักมากพี่อ้อมคือข้ามวันไปแล้วเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วมันก็ยังมีการปะทุอีก
อืม
หน่วยงานนี้เขาก็เข้าไปช่วยใช่ไหมคะ
หนึ่งในการเข้าไปช่วยเหลือนะคะพระเอกของงานนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือโดรนเนี่ยแหละค่ะที่ได้เข้าไปช่วยเหลือภัยพิบัติให้กับประชาชนนะคะและวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางสมาคมตอบโต้ภัยพิบัตินะคะนั่นก็คือมีตัวแทนสองคนค่ะคุณอัศวินโรประเสริฐที่ปรึกษากิติมศักดิ์สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติและคุณอัศวรรณเรืองชูอุปนายกสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติซึ่งตอนนี้รออยู่ด้านนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ อ่ะพี่อัศวินคือท่านนี้อันนี้พี่อัศวรรณที่เป็น
ครับครับ
ชื่อคล้ายกันเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าคะพี่
จะด้าน เออเป็นฝาแฝดกันแต่ก่อนอื่นเลยอยากรู้
นะคะอ่ะ แซวค่ะ
จุดเริ่มต้นในการก่อตั้งสมาคมเนี้ยมันคืออะไรคะทำไมเราถึงก่อตั้งขึ้นมา
จริงๆเราเป็นกลุ่มงานจิตอาสากลุ่มหนึ่งครับที่เล็งเห็นในเรื่องของภัยพิบัติ
ค่ะ
แล้วก็เรามองว่าหน่วยงานที่มีการช่วยเหลือด้านภัยพิบัติที่เป็นจิตอาสาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เรา
ค่ะ
มองหาก็คือ ในหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือภัยพิบัติเนี่ยยังขาดอะไรอยู่
อ
ค่ะ
นะครับ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขายังขาดอะไรอยู่
ืม
เวลาไปจะเห็นว่าภัยพิบัติมีเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
พอไปแล้วเนี่ยไปแล้วเราช่วยอะไร
ค่ะ
นะครับ เราก็เลยมองว่า ต้องไปเติมสิ่งที่เขาขาดนะอะไร
อ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลืยจัดรวมกลุ่มของสมาชิกของเราที่มีศักยภาพในด้านต่างๆที่ใช้เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ
ม
ค่ะ
เข้ามารวมกันแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ก้าวทันเทคโนโลยีรวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่คำว่าใหม่เนี่ยคือมันจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
เข้ามาสนับสนุนทางภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่พี่นำไปช่วยเหลือในภารกิจก็คือเจ้าโดรนที่อยู่สองตัวข้างหน้านี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้คือลงพื้นที่จริงใช่ไหมคะสองตัวนี้
ใช่ครับ
อืม
ถามนิดนึงคนอยากรู้ตอนไปกิ่งแก้วก็สองตัวนี้เหรอ
ก็สองตัวนี้ครับ
สองตัวนี้
อืม
ครับ
แล้วคนที่จะอยู่ในสมาคมได้เขาต้องเขาต้อง เรียนจบอะไรมาหรือยังไงคะ
จริงๆหลักๆเลยก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในสมาคมเนี่ย ใจต้องได้ก่อนนะครับ
ค่ะ
อ๋อใจต้องมาอันดับหนึ่ง
ก็คือต้องมีใจ อันดับหนึ่งนะครับ
อืมอ่ะถาม
จิตใจ ครับ
ค่ะถามอย่างนี้อยากรู้แล้วว่าทางสมาคมช่วยเหลือในด้านใดบ้างที่ให้เราให้เห็นชัดๆเลยเห็นว่านอกจากไฟไหม้ป่าแล้ว สัตว์ต่างๆสัตว์ป่าก็ช่วยถูกต้องไหมคะ
ครับปัจจุบันเราช่วยสนับสนุนเรื่องของทางกรมอุทยานด้วยนะครับในการ
อ
ค่ะ
ค้นหาสัตว์ป่าที่สูญหายสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นล่าสุดเคสที่เราเคยไปช่วยก็มีหมีหลุด
ืม อ
เนาะ
ห
ื
ที่
ม
มี
ครับหมีหลุดแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เราก็นำโดรนความร้อนเพื่อไปสแกนในพื้นที่ป่าอ้อยนะครับเพื่อให้รู้ว่าหมีนี่อยู่ตรงไหนเพราะมองด้วย
ทำยังไงคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตาเปล่ามองด้วยกล้อง อาร์ จี บี เนี่ยจะมองไม่เห็น
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อเห็นว่า
อันนี้อันนี้คือการลงพื้นที่จริงในภาพถูกไหมคะ
ค่ะ
ครับ อันนี้ค้นหาหมีครับครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้ค้นหาหมี
จะเห็นภาพความร้อนเห็นไหมภาพความร้อนเนี่ยจะ
อ๋อ
เห็นหมีไหมเห็นหมีหรือยังเนี่ยเหรอ
ครับอ่า
นะคะ
ครับใช่ครับ
<laughs> คุณฝ้ายคะไม่ดีค่ะไปเรื่องน้ำท่วมบ้างดีกว่าเห็นว่าน้ำท่วมก็มีการลงพื้นที่ช่วยเหลือ
เออ
ครับ
ประชาชนอย่างไรคะ
น้ำท่วมเนี่ยคือเราก็ไปสนับสนุนคือปัจจุบันการที่จะไปแจกถุงยังชีพอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องมีการประชาสัมพันธ์และการ
ค่ะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องของการพายเรือเข้าไปเพราะพื้นที่มันเข้าถึงถึงยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้โดรนกระจายเสียงก็คือโดรนติดโทรโข่งก็เหมือนหอกระจายข่าว
อืม ค่ะ อ๋อประกาศเข้าไป
เหรอ
ครับใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไอตัวนี้นี่มันเก่งจังเลยนะ
จะมีจะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้ด้วยครับ
เอามีมีใหญ่กว่านี้เหรอคะ
ใช่ครับเราไม่ได้เอามาทั้งหมดในจะเห็นในภาพนะครับ
ค่ะ
ก็จะไปประกาศประชาสัมพันธ์ก่อนว่าน้ำจะขึ้นมาอีกเท่าไหร่จะต้องอพยพเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ่า ตอนนี้ทางหน่วยงานมาถึงแล้วนะใจเย็นๆรอกันก่อนใช่ไหมคะพี่อัศมันคะ
ครับใช่
ครับครับใช่ครับ
นะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ช่วยกันเรียกว่าไปกันทั่วไปหมดเลย
ครับ
ใน
ไฟไหม้ก็ไป
ก็
อ่า
น้ำท่วมก็ไป
ค่ะ
ช่วยสัตว์ก็ไป
จริงๆ ก่อนที่เราจะเข้าปฏิบัติการใดๆเราต้องมีการวางแผนกันก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็คนที่ที่มาร่วมเนี่ยนอกจากมีจิตใจจิตอาสาอย่างที่พี่อัศวินว่าแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องของการฝึกอบรมปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับเพื่อให้การการทำงานเนี่ยสอดคล้องกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้ประสิทธิผลมากที่สุด
อ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยถ้าอยากเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในสมาคมนี้
ืม
ใจหนูมาแล้ว แต่หนูเล่นในนี่ไม่เป็นอะได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับจริงๆทางทางสมาคมเรามีจัดอบรมให้
ได้เหรอคะ
อ๋
เรื่อยๆ
อ๋อ
ใช่ครับสำหรับการบินโดรนหรือว่าใช้เทคโนโลยีทางด้านภัยพิบัตินะครับแต่พอดีช่วงนี้โควิดเราก็หยุดมาปีหนึ่งแล้วไม่ได้ไม่ได้มีการอบรมเพิ่มเติม
อ ค่ะ อ๋อถามนิดนึงค่ะนอกจากโดรนนี้แล้วเนี่ยจะมีอุปกรณ์ตัวอื่นในการช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
นะครับ
ณปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้น
ค่ะ
ภัยพิบัติก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองไปเหมือนกันนะครับเราเองก็ต้องนำเทคโนโลยีนี่แหละนะครับมาใช้ในการพัฒนาเพื่อต่อสู้กับภัยพิบัติในอนาคต
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดนอกเหนือจากตัวโดรนแล้วเรายังมีรถรถรถยนต์ยานยนต์ไร้คนขับนะครับสำหรับฉีดพ่นฉีดพ่นโควิดด้วยณ
อ๋อ
โอ
เวลานี้นะครับ
อืมเออเค้ยเห็นในภาพใน YouTube เนาะ
ค่ะเคยเห็นอยู่นะ
โอ้โห
เอาก็คือเป็นของหน่วยนี้
ครับ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเนี่ยก็อยากรู้ว่า เอออยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่า
อืม
เริ่มต้นน่ะพี่ก่อตั้งมากี่ปีนะคะ
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีที่ผ่านมาภารกิจไหนที่คิดว่ามัน
ยากที่สุดอ่ะ
ลำบากที่สุดและยากที่สุด
ลำบากที่สุดก็จะมีตอนที่ค้นหาช้างตกเหวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
โอ้
นะครับที่เราเห็นว่ามีช้าง
โหแค่ฟังชื่อก็ไม่ง่ายเลยล่ะ
ช้างตกเหวที่เหว
อ๋อ
ค่ะ
นรกนะฮะที่เขาใหญ่เนี่ยปรากฏว่าทีมโดรนของสมาคมเนี่ยเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ทีมที่เข้าไปกำหนดพื้นที่กำหนดจุดช้างแต่ละตัวว่าตรงไหนตอืนแรกคือเจ้าที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยคือหกตัวพอ
อ ม
ค่ะ
โดรนของสมาคมเข้าไปก็พบมาอีกห้าตัวเป็นสิบเอ็ดตัวนะครับ
โอ้
อ๋อ
แต่
อะข่าวนี้เราเป็นดังนะ
อ่ะค่ะ
ครับข่าวนี้ดังครับแล้วก็
เออแล้วยังไงต่อคะ
อุปสรรคมันคือเราต้องไปหาจุดที่บังคับก็คือต้องเดิน
อันนี้ในภาพนี้เลยไหมคะ
เดินป่า ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องเดินป่าเข้าไปหาจุดบังคับเพื่อเพื่อปล่อยอากาศยานให้มันสัญญาณไม่หลุดเพราะว่าเราต้องบินต่ำลงไปจากพื้นข้างบนเนี่ยลงไปสองร้อยเมตรข้างล่าง
ค่ะ
โ
นะครับ
อ๋อ
ห
แล้วแล้วมันสามารถบินได้ไกลแค่ไหนจากจุดที่เราบังคับคะ
จากปัจจุบันเนี่ยถ้าจะบินระยะไกลก็ขึ้นอยู่กับการปล่อยอากาศจุดปล่อยปล่อยอากาศยานต้องโล่งนะครับจะ
อ
ค่ะ
ต้องไม่มีสิ่งกีดขวางต่างๆก็จะปล่อยได้ไกลขึ้น
ืม อู้แต่ก็ลำบากนะคะว่าในป่าเนี่ยมันก็จะมีสิ่งกีดขวางเยอะใช่ไหมคะ
อันเนี้ย ใช่
ครับ
ก็คือสมมุตินะพี่ไปหาช้างมันคือจับความร้อนของช้าง
อ๋ออันนี้จะเป็น
ถูกไหมคะ
อาร์จี บี แล้วก็ซูมลงไปครับ
อืม
เออกำลังจะถามเลยว่าอย่างช้างที่ที่มันล้มไปแล้วอะมันตายไปแล้วอะ
ครับ
ก็คือเราจะต้องใช้เจ้าตัวนี้แทนตัวจับความร้อนถูกไหมคะ
ครับ
เน้นเน้นกล้องที่ซูมเข้าไปได้เพราะ
อ๋อ
กล้องมันมีความชัดขนาดไหนคะพี่
ว่า ชัดมากครับชัด
ชัดมาก
อันนี้อย่างอย่างเราเห็นดูเหมือนไม่ชัดแต่จริงๆเราซูมเข้าไปไกลมากครับ
อ๋อคือเราอยู่ไกลมากอะเนาะถือว่าก็ชัดแล้วล่ะถ้าไกลขนาดนี้นะคะต้องถามว่าแล้วภารกิจเนี้ยที่ช่วยจับช้างตรงนี้เนี่ยอันนี้คือภารกิจที่ภูมิใจที่สุดแล้วคิดว่ายากที่สุดแล้วหรือเปล่าคะ
ไกลมากครับ ใช่ครับเราอยู่ไกลมากใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ถ้าอธิบายน่าจะเป็นความยากนะ
โอ้
อ่า
ครับแต่ว่าถ้าขอเสริมอีกหนึ่งภารกิจก็
ค่ะ
ได้ค่ะ
คือภารกิจใหญ่ระดับชาติก็คือเรื่องของดับไฟป่าเชียงใหม่ครับ
อ
อ๋
ครับ
ื
อ
ผมทางทางทีมงานเนี่ยเราก็ได้มีการส่งทีมสนับสนุนนะครับเข้าไปช่วยเหลือไฟป่าที่เชียงใหม่ต่อเนื่องมาสองปีแล้วครับนะ
มโอ้โหตอนนั้นข่าวดังจริงๆอ
ค่ะ
ครับแล้วเอาโดรืนนะครับเข้าไปบินเพื่อสำรวจหาจุดฮอตสปอตหรือจุดไฟไหม้ต่างๆเพื่อแจ้ง
ม อืม
ค่ะ
พิกัดให้กับเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้หน่วยงานของเราลงไปช่วยภารกิจไหนบ้างคะ
ค่ะ
เรามีโอกาสได้รับเชิญจากทางผู้ว่าราชการภูเก็ตนะครับให้ไปสนับสนุนในการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตตอนนั้นไปอยู่สิบเจ็ดวันนะครับ
โอ้
ใช้โดรนกระจายเสียงไปประชาสัมพันธ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาใส่แมสนะครับสวมให้สวมแมสตลอดอะไรเงี้ยนะครับโดยการเป็นการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่เสี่ยงที่ไม่ต้องใช้คนเข้าไปประชาสัมพันธ์
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นะครับโดยการใช้บินโดรน
ปกติอะ ตามจังหวัดต่างๆตามหมู่บ้านเวลาที่เขาจะประชาสัมพันธ์ก็ต้องเป็นรถกระบะแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็นั่งอยู่ในรถแล้วพูด
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไฮเทคคุณ
ครับ
พี่คะ
บินมาแล้วจ้า
อันอันนี้คือเราอัดเสียงไว้หรือว่าพี่สามารถอยู่ตรงเนี้ยกับเครื่องบังคับแล้วพูด
พากได้เลยเหรอคะ
พูดได้เลยครับ
ได้เลย
อ
ก็จะเป็น
พูดได้เลยเหรอ๋
อ
ใช่ครับ
พูดได้เลยครับ
พูดกันแบบสดๆเลยคุณไม่ต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาอัดเสียงแล้วไปกระจายอีกที
เฮ้ยล้ำ
ใช่ครับ
ไหมล้ำไหมล้ำไหม
อ่ะเออล้ำได้ยินว่าหน่วยงานนี้เขามีคำขวัญด้วย
มีอ่ามีสโลแกนด้วยนะคะ
ครับสานต่อที่พ่อทำครับ
ครับ
สานต่อที่พ่อทำพ่อในที่นี้คือ
อ๋อ
รัชกาลที่เก้าครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะโอ้โหแหม่
ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังว่าคุณสานต่อยังไงบ้างอะ
เรามองว่าคือการทำความดีเนี่ยการรู้จักให้กับสังคมนะครับซึ่งรัชกาลที่เก้าท่านทำมาโดยตลอดแล้วก็ปิดทองหลังพระมาโดยตลอด
ค่ะ
ค่ะ
เราเองเราก็มองว่าการทำงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปได้หน้าไม่จำเป็นต้องนำเสนอต่างๆสักวันหนึ่งถ้าเราทำความดีพวกเราทำด้วยใจจริงเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาเองอย่างเช่นที่พ่อหลวงของเราได้ทำเอาไว้ครับ
อืม อืม เนี่ยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะแล้วในอนาคตบ้างดีกว่าในอนาคตเนี่ยทางสมาคมอยากจะพัฒนาหรือว่าช่วยเหลืออย่างไรเพิ่มอีกคะ
คือประทับใจมาก
ในอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ สิ่งหนึ่งเลยหลักๆก็คือพวกเราเนี่ยจะหยุดไม่ได้นะครับที่จะต้องพัฒนาทรัพยากรบุคคลทรัพยากรของทีมงานของเราเองอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆต้องมีการพัฒนาเช่นกันนะครับเราก็จะทำไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนวันหนึ่งที่จะทำไม่ไหวนะครับ
อืม คือต้องมีการพัฒนาบุคคลด้วย พัฒนาอุปกรณ์ พัฒนาเทคโนโลยีไปเรื่อยๆแล้วก็ยังยืนยันว่าจะช่วยเหลือสังคมแบบนี้ต่อไป
ใช่ครับ ครับ
แล้วจบจากวันนี้ ทุกคนแยกย้ายไหมคะ หรือว่า
เห็นว่ามีวันนี้ต้องมีภารกิจ
มีภารกิจ
ครับ
ไปต่อภารกิจอะไร
มีภารกิจเหรอคะ
วันนี้เรามีเดี๋ยวไปตามหาเสือ
คะวันนี้
เสือ
ครับ
ตามหาเสือ
ตามสารหมีไปแล้ว
ที่ห้วยขาแข้ง
ห้วยขาแข้ง
ช้างไปแล้ววันนี้ไปเสืออ๋อไปห้วย
ใช่ครับที่ห้วยขา
ครับเสือดุครับที่ห้วย
ขาแข้งเลย
ห้วยห้วยขาแข้งครับ
ขาแข้งครับ
ที่ห้วยขาแข้ง
เสือหายเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับที่อุทัยธานีได้รับการร้องขอมาจากทางอุทยานครับผม
อืม โอ้โหนะคะ
ให้เข้าไปช่วยครับผม
ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ต้องเรียกได้ว่าปิดทองหลังพระจริงๆเลยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ
ใช่ ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับ
คุณมากๆค่ะทางสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติวันนี้ที่ให้เกียรติมาในรายการนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะได้รับรู้ว่าโอ้โหทำงานเพื่อสังคมอย่างแท้จริงจริงๆต้องขอบพระคุณจริงๆด้วย
วันนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็ขอให้ภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะแต่ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับอ๊อฟและฝ้ายต่อค่ะ